คลิปนี้ทุกคนอาจจะไม่มีนัดนะครับผมอาจจะเห็นแค่บอสคนเดียวนะจริงๆมันก็แบบ โอ้ไม่พูดถึงแล้วแบบแม่งชอบคิดถึงอะ Happy New Year นะครับ
I've been as cold as a bucket of ice. I've been trapped like curious mice.
ไม่รับอะ บอสโทรไปแบบหลายสายมากคือนัดไม่รับเลยอะ คือมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย จะบอกว่า เป็นอะไรที่แบบ ขี้เกียจมากๆแบบไม่อยากทำอะไรเลยอะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน เพราะว่าแม่งโคตรเหงาเลยอะเหงาแบบเหงาสุดๆอะ รู้เลยว่าการที่แบบต้องห่างกับแฟนนานๆอะ มันจะเป็นแบบนี้แหละคืออันเนี้ยแบบเราไม่ได้ห่างกับนัดนานเท่านี้มาก่อนอันเนี้ยมันจะอาทิตย์หนึ่งแล้วอะ วันๆไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรเลยนอกจากตื่นมาดูหนังเล่นโทรศัพท์แล้วตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลย คือแบบ วันๆคือเราไม่ค่อยได้คุยกับนัทเลยอะไม่กล้าโทรไปรบกวนบ่อยไงก็เลยแบบวันหนึ่งได้คุยกันครั้งสองครั้งเองแล้วคุยกัน ไม่กี่นาที ก็เลยแบบ เหงา แต่ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวนัทก็กลับมาแล้วแต่ว่าตอนนี้ทุกคนคือบอสต้อง ทำอะไรบ้างแล้ว <laughs> คือวันนี้เดี๋ยวบอสต้องไปเคาท์ดาวน์ข้างนอกนะครับผมไปจับฉลากด้วยจับฉลากของขวัญเพราะตอนนี้บอสยังไม่ได้เตรียมอะไรสักอย่างเลยของขวัญก็ยังไม่ได้ห่อเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปห่อของขวัญกัน โอ้ รู้แล้วทุกคนหน้าตาของความเหงามันเป็นยังไง ดูจากหน้าบอสนี่แหละมาครับทุกคนมาห่อของขวัญกัน นี่นะครับผมเป็นของขวัญที่เพิ่งซื้อมาเลย แล้วก็อันนี้เพิ่งสั่งมาเดี๋ยวให้ดูชิ้นแรกก่อน เราจะเอาวันนี้ไปจับฉลากนะครับ คือทุกคนรู้ไหมว่าทำไมถึงมี2ชิ้นเพราะว่าตอนแรกอะเราคุยกับนัทไปแล้วว่า เราจะไปจับฉลากกันนะแต่ เปลี่ยนแผนกระทันหันซะงั้นนัทจะกลับบ้าน บอสก็เลยต้องเอาของขวัญมาไปจับแทนด้วย นี่อีกตัวหนึ่ง ชื่อ สองชิ้นนี้นะครับผมอันนี้ก็เพิ่งสั่งมากระดาษห่อของขวัญเพราะหาซื้อแถวบ้านมันไม่สวย แล้วนี่ซื้อใน เห็นไหม เดี๋ยวมาห่อของขวัญกันดีกว่า เสร็จแล้วครับผมกับนี่กล่องของขวัญของเรานะครับ <laughs> ห่อแบบโอ้ ใช้เวลาไปเกือบ2 ชั่วโมงแล้วดู หลักฐาน ทุกคนเดี๋ยวเอาของขวัญขึ้นรถก่อน แล้ววันนี้บอยไม่ได้กลับมานอนบ้านนะครับผมเพราะว่าที่นู่นไกลมากที่เราจะไปเคาท์ดาวน์ก็ขนของไปนอนที่บ้านพี่เลยทีเดียวแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยรอรับนัดกลับบ้านนะครับคาตาครับนี่ ไม่ยอมให้ไปอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับนะวันนี้ปาไม่นอนบ้านนะวันนี้ปาไม่กลับบ้าน โอเคไหมไม่ต้องทำหน้าเศร้าทุกคนไม่ยอมให้ไปดูดิ โอ้ทุกคนไม่ยอมให้ไปดูดิคืออ้อนใหญ่เลยอ่ะ โอเคโอเค ให้ไปไหม โอเคครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราขอขับรถเดินทางก่อนต้องใช้เวลาเดินทาง1 ชั่วโมง เห็นไหมไม่น่าเห็นมั้งคือเหงื่อไหลอ่ะเพราะว่าแบบตอนนี้อากาศมันร้อนอ่ะ มันยังไม่ถึงตอนกลางคืนไงบอยคิดว่าถ้าประมาณเที่ยงคืนอ่ะอากาศน่าจะแบบหนาวไงเพราะเมื่อคืนโคตรหนาวเลยเลยใส่แบบเสื้อกันหนาวมาก่อนแต่ตอนเนี้ย ร้อนมาก ไปทุกคน ขับไปกันเลยเดี๋ยวยังไงบอสจะพยายามถ่ายที่งานมาให้ดูนะครับผมว่าปีใหม่ที่เราไปเที่ยวเป็นยังไงบ้างแล้วก็จับฉลากของขวัญบอสจะได้ของอะไรแล้วแบบสิ่งที่บอสเอาไปจับกับนัดเนี่ยเอาไปจับอ่ะคือจะชอบกันหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวทุกคนมารอติดตามกันนะครับคลิปนี้ทุกคนอาจจะไม่มีนัดนะครับผมอาจจะเห็นแค่บอสคนเดียวนะเพราะว่า ไม่รู้ว่าจะให้นัดถ่ายยังไงเพราะว่า ไม่มีนัดอยู่ด้วย จริงๆมันก็แบบ โอ้ไม่พูดถึงแล้วแบบแม่งชอบคิดถึงอะแล้วแบบ ชอบ โอเคโอเควันนี้อยู่คนเดียวได้ไปเดินทาง โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่จุดเคาท์ดาวน์ที่เราจะมาแล้วนะครับผม ตรงนี้เราเคยมาเที่ยวครั้งนึงแล้วแต่ทุกคนน่าจะไม่เคยเห็นแน่นอนอะ โอ้ คือเรามาที่ rooftop เลยนะครับผมเพราะว่าอันนี้นี่ทุกคนเคยเห็นร้านนี้ไหม เคยเห็นร้านนี้ไหม เราเคยมาเที่ยวกับนัดแล้วนะเอาจริงๆนะ ครั้งที่เราเที่ยวมา ปีที่แล้วที่เราไปเคาท์ดาวน์อ่ะคือไปที่ ไอคอนสยามคือคนเยอะมากคนเบียดกันมากแล้วแบบ ไม่ได้เคาท์ดาวน์เลยอ่ะแล้ววันนี้ก็เลยแบบมาดู rooftop นะครับผมมาดูพลุโดยเฉพาะเลยเจ้าหญิงเฟเฟ หันมาหน่อย <laughs> อันนี้ชื่ออะไรเอ่ย ชื่ออะไรครับ ชื่อเฟเฟวันนี้นัดไม่อยู่นะก็เลยน้องเฟเฟมาแทน <laughs> เดี๋ยววันนี้พาไปดูพลุ เคยเห็นพลุไหม นี่พลุอยู่บนท้องฟ้า มีคนแกล้งไม่เลิกอ่ะ มีคนแกล้งไม่เลิกอ่ะ จิ้มเลย
คนนี้เลยอ่ะคนนี้เลย
รู้ดิอ่ะ โอ๊ยเอามาจิ้มจมูกเลย
ตาเฟแล้ว ของใครของใคร
ทำไมมันไม่ลดเลยวะ
โอ้บอส
คือเฟเฟได้ของบอสใช่ไหม เฟเฟคืออะไรรู้ไหม
แล้วต่อไป
อยากได้อะไรข้างในอ่ะ
จะได้อะไร
ไปแกะเลยไปแกะกับพี่บอสเลยป่ะ
ได้ดูด้วยว่าฉีกได้ไหม อะไรอ่ะสีลุงด้วย
ฉีกเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาตัวนี้ก็ตัวนี้ อุ้ย
ชอบไหม
อุ้ยน่ารักมากเลย
น่ารักอ่ะ
5 4 3 2 1 Happy New Year นะครับ โอ้โหโพสสวยมาก
I've been as cold as a bucket of ice. I've been trapped like curious mice, and I've been looking for a way out into the sparkling light.
โอเคครับผมก็ปีนี้ปีใหม่แล้วนะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดทั้งปีเลยนะครับผมก็ตอนนี้ทุกคนคือจะบอกว่าตอนเนี้ย ดูเวลา 02:20 คือบอสอะหลังจากเคาท์ดาวน์เสร็จใช่ไหมพลุจุดเสร็จประมาณเที่ยงคืน5 นาทีคือบอสออกมาจากที่นู่นเลยทำไมถึง 02:00ตอนนี้เพราะว่ารถติดไงคือรถติดหนักมากใช้เวลาเดินทาง2 ชั่วโมงโอ้โห คือแบบ <laughs> คือเมื่อกี้ไม่ได้โทรหานัดเลยอยู่ที่นู่นมันแบบคนเยอะไงแล้วแบบรอดูพูด้วย คือเรายังไม่ได้คุยกับนัดเลยว่ะ ขอโทรหาก่อน ไม่รับอ่ะ รับหน่อยเถอะ บอสโทรไปแบบหลายสายมาก คือนัดไม่รับเลยอ่ะ คือมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ไม่ ตอนแรกคือมีความสุขมาก แล้วอยู่ๆมันแบบ มันตัดอารมณ์เลยอ่ะ คือตอนนี้แบบ เครียดเลย คือหลับ หรือว่า นัดจะงอนบอส เพราะว่าเราไม่ได้แบบโทรไปตอนที่เขาดาวน์เลย โอ้ บอสว่ามันเป็นอย่างที่สองแน่เลยว่ะ อาจจะงอน เพราะว่าปกติเราเคาท์ดาวน์ด้วยกันทุกปีไง แต่ปีนี้แบบต้องแยกกันเคาท์ดาวน์อ่ะ โอ้ยปวดหัวเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวบอสขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะก่อน โอ้ย ทุกคนนัดโทรมาว่ะ นัดโทรมาแล้ว โอ้ย
เราเพิ่งตื่นเนี่ย
เอา เขาก็นึกว่าเธอ งอนเขา ไม่ได้งอนใช่ไหม
ไม่งอนหรอก
ไม่งอน จริงหรือเปล่า
ไม่งอนก็รู้ว่าเธอทำนู่นทำนี่ด้วย
ดีมากไม่งอนก็ดีแล้วตอนแรกเอาจริงๆนะคือเขาโทรไปหาเธอแล้วเธอไม่รับอ่ะคือเขาเครียดมากแล้ว ไม่เจอกันอาทิตย์หนึ่งแล้วเอาจริงๆนะคือโคตรคิดถึงเลย ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ จัดหนักให้จัดหนักให้จัดหนักให้ โอเคไหม
อย่ามาบ้า
เดี๋ยวว่าอะไร
อย่ามาบ้าได้ไหมจะต้องจะหนังอะไร
โอเคไหมล่ะ
ไม่รู้จักมันต้องทำยังไงบ้าง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้เองแหละ โอ้ยตื่นเลยเนี่ยเธอโทรมาอ๋อโอเคฝันดีครับ
แล้ว ฝันดีครับจุ๊บจุ๊บ
บาย
บ๊ายบาย
พรุ่งนี้เจอกัน โอ้ย ทุกคน คือตอนแรกแม่งโคตรเครียดเลยว่าที่นัดไม่รับเพราะว่าอะไรทุกคน สรุป คือหลับ แล้วทำให้เราเครียดอยู่ฝ่ายเดียว คือตอนแรกอะบอสนอนหลับแบบหลับไปแล้วนะแล้วอยู่ๆก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์นัดมา บอสขอตัวนอนต่อก่อนนะครับผมง่วงแล้ว บ๊ายบายครับทุกคน